ครับ สวัสดีครับ ช่างป๊อปปี้จาก UD Hydraulic เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาดูวิธีการใส่ซีลตัว compact seal นะครับ ตัว compact seal เนี่ยจะประกอบไปด้วยซีลมีชิ้นส่วนอยู่ประมาณ 5 ชิ้นนะครับ5ชิ้นก็คือจะมีตัวชิ้นประคองสองข้างนะครับ ข้างละ2ตัว แล้วก็ชิ้นกลางจะเป็นชิ้นที่ใช้ซีลนะครับ เป็นตัวทำเป็นจากยางนะครับ แล้วทีนี้การใส่เนี่ยมีลูกค้าถามมาอยากให้ ใส่ให้ดูหน่อยเพราะว่ากลัวการฉีกขาดนะครับ ทาง UD Hydraulic เรานะครับ ก็จะทำการใส่ให้ดู ก็คือมันจะใช้เทคนิคพิเศษนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวซีลเสียหายนะครับตอนนี้ผมจะใช้ O-ring เก่า O-ring เนี่ย O-ring เก่านะครับ เนี่ย วิธีใส่ง่าย ๆ ก็คือเรา เอา O-ring มาคล้องไว้อย่างนี้นะครับ คล้องไว้อย่างนี้นะครับ เราดูนะครับ คล้องก็คล้องมาจากด้านล่างของตัวลูกสูบ ก็ ดึง O-ring ขึ้นมาเลยนะครับ ดึง O-ring ดึง O-ring ขึ้นมานะครับ นี่ครับ ตัว O-ring เนี่ยผิวของ O-ring เนี่ย เป็นผิวยางเช่นกันนะครับ ดูครับนี่ครับจะให้ดูไปทีละขั้นตอนนี้ครับ เริ่มเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ลูดขึ้นมานะครับรีดลูดขึ้นมานะครับ ดูครับ นี่ครับ เข้าไปแล้วครับ ก็ดึงลุย ลูดเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะป้องกันความเสียหายของซีลได้ดีมากนะครับ นี่ครับ เมื่อใส่เสร็จเห็นไหมครับ ตัว O-ring ก็จะค้างอยู่เงี้ย เราก็แค่ดึง O-ring ออกมา เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้เรา ใส่ตัวซีลชุดตรงกลาง ตัวตรงกลางได้เรียบร้อยแล้วไอตัวประคองด้านข้างเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าตัวนี้จะผ่ามา จะถูกผ่ามาอย่างเงี้ยครับ เราสามารถ ทางออกแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ผม ใส่เข้าไปทีละตัวนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ อันนี้ถ้าวัดไซส์วัดเบอร์ถูก อันนี้ก็จะใส่ได้พอดีเป๊ะนะครับ อย่างลำดับเลย ตัวนี้ด้านตัวดำจะอยู่ด้านใน ตัวขาวจะอยู่ด้านนอกนะครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับ ง่ายมากปลอดภัย ซีลไม่เสียหายนะครับผมมั่นใจได้ แล้วเวลาติดตั้งเราก็ใช้ตัวจาระบีเคลือบเข้าไปหน่อยหนึ่ง เพื่อให้ง่าย ในการ เสียบเข้าไปในตัวรูของกระบอก hydraulic นะครับ ยังไงฝากติดตามคลิปดีๆจาก UD Hydraulic ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ